จากครั้งที่แล้วคิวเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าผมดีขึ้นเยอะเลยนะครับนักจิต ดีขึ้นจนผมได้สังเกตเห็นชีวิตคนรอบตัวผม ผมถึงได้รู้ว่า ช่วงที่ผ่านมา ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
เออแม่นอยู่คนเดียวได้ นี่กำลังไปเรียนแล้วเนี่ยแต่แค่นี้ก่อนนะ จะสายแล้ว
มีทั้งคนที่สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจมานาน
เย็นนี้เลิกเรียนแล้วไปเที่ยวอควาเรียมกัน
อันนี้นะครับ เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ครับ ผลงานจากผมเองนะครับ สนใจพี่ อันนี้คือเห็นงี้เพื่อนผมสองคนเองนะพี่ แป๊บหนึ่งไหลพี่คุยพี่ดูก่อน
มีทั้งคนที่ผิดหวัง
เอาก็เปลี่ยนบ้างไง ลองดูก่อน
แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้
ผมอยากจะขอลาออกครับ ลองไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง แบบที่คุณคชาเคยบอกครับ
ได้สิ ขอแค่อย่ากลับไปอยู่ในที่แบบเดิมก็พอ
ขอบคุณครับ
มีทั้งคนที่อยากลองเริ่มต้นใหม่
คิว
กูมีอะไรจะอวดด้วย อะไรอะ
นี่ มานะ
เฮ้ย
โปสเตอร์หนัง เป็นไงมีหน้ากูด้วย
พอตั้งใจมองดูทุกคนดีๆแล้ว
นี่นักรบ
ผมถึงรู้ว่า คนเราก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอด กูก็ไม่ได้จะอวดเหมือนกัน
ไหนอะไร
นักจิตเขาไม่นัดกูแล้วนะ เขาบอกกูดีขึ้นแล้ว
จริงนะเนี่ย
และผมเอง ก็คงเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ไหน โอ้เย้ ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เฮ้ย ไปลูก เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่เจมส์ใจเย็นดิ พวกมึงช้า ถ้าเข้าไปแล้วตายทำไง บทก็มีอยู่แค่นั้น
อย่าเพิ่ง spoil ดิ
โอ้
เออ โทษทีไปเถอะเร็ว5 คนครับ
ส่วนเรื่องที่ผมจะหายจากแผลในอดีตได้จริงๆหรือเปล่า คำตอบก็ยังคลุมเครือ
โคตรเท่
แต่ต่อให้วันนี้ผมยังไม่หายดี ผมก็ยังยิ้ม หัวเราะ และมีความสุข กับคนที่ผมรักได้ พอคิดได้อย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
กว่าจะมา
ได้นะมึง เก่งมากไม่ช่วยตัวเองว่ะ หยุดทะเลาะกัน แล้วก็รีบหนีออกไปได้แล้ว
หล่อชิบหายกู
คนอะไรแม่งชมตัวเองวะ คนไหนเออหล่อ
นี่พวกมันมาล้อเราแล้วใช่ไหม
ถ้าเวลามึงได้ยินเสียงปัง แล้วมึงคิดถึงพลุหรือว่าคิดถึงเรื่องของวันเนี้ยมันจะดีนะกูรักมึงนะ
ผมละเมอน้อยลงแล้วครับ แต่ก็มีบางวันที่ยังฝันร้ายอยู่
จากนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะ
แต่ว่า ฝันร้ายพวกนั้น มันทำร้ายผมไม่ได้แล้ว
มา
คืนนี้ไม่มัดได้ปะ อยากนอนกอดกันมากกว่า
เดี๋ยวก็นอนฝันร้ายหรอก วันนี้เพิ่งไปดูหนังมาเองนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงตื่นมาก็เจอมึงอยู่ดี
น่ารักจัง อย่างนี้แล้วกันนะถ้างั้น โอเคไหม ฝันดีนะ
ฝันดีครับ
พ่อ
ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะ มันไม่มีอะไรอีกแล้ว เมื่อคืนกูฝันถึงมึงด้วย
ฝันดีเลยอะดิ ดีมากเลย
แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัส เป็นดังคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา ว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่ เรา จะมีแค่เรา ไม่ต้องกลัวนะอยู่ข้างๆฉันไม่มีปัญหาใดที่สำคัญ ไปกว่าวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัส เป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจ
อย่างโอมเนี่ยผมว่าเขาโตขึ้นเยอะมากแทนที่ผมจะ support เขากลายเป็นว่าเขา support ผม ในการที่ช่วยดูแลเพื่อนๆนักแสดง การทำงานที่ดี มากๆเรื่องนี้
เป็นคำสัญ
พ่อ คิว มินกูขอร้องแหละ บังหาพ่อดิ
พอมันสนุกอ่ะแล้วมันได้มาทำงานแล้วมันมาทำด้วยความสนุกแล้วอ่ะแบบเฮ้ยมึงเอาอะไรมาขายกูว่าซีนนี้กูนี่มาขายมึงเล่นได้เปล่า
ขอบคุณต้องขอบคุณ
เกินค่านะเนี่ยภูมิใจในตัวมึงเก่งมาก
ขอบคุณมากเว้ย
คนมีความรักรู้สึกยังไง อาจเป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้ ที่ฉันไม่เคยเข้าใจได้เลย ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป มันใช่ความรักฉันแน่ใจเปลี่ยนคนไม่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจรักพาฉันให้มาพบเธอ